เอาละครับ และนี่คือ จอมมารบูครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิม WalDAzZen นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอมมารบูกันนะครับผม ซึ่งจอมมารบูนี่ครับก็เป็นตัวจาก raid ใหม่เนาะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คนไม่ค่อยสนใจกันนะครับ เพราะด้วยการมาของ โกคูและเวจิต้านะทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีคนสนใจมันเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวจอมมารบูนะครับเป็นจอมมารบูจาก Dragon Ball นะครับผมเป็นตัว secret เนาะ ชื่อในเกมก็จะเป็นบิล บู Ultimate อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นธาตุเวทนะครับผม ไม่ใช่เป็นเวทธาตุโรสครับ นี่เนาะ วางขั้นแรกก็ damage 9,000 นะครับ ตีฮิตเดียวนะครับ ก็อันนี้ได้เป็น part กับ speed มาเนี่ยมันก็เลยจะตีไวขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะก็นี่การโจมตีแรกนะครับ วงก็ค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มาก ตีฮิตเดียวนะครับ โอเคผม เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการรีวิวกันเลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็กด up ไปเลยเนาะขั้นแรก ขั้นที่ 2 ก็ไม่มีอะไรนะ damage เพิ่มขึ้นนะครับ อัพขั้นที่3นะครับเราจะได้เป็น Mystic Ball Attack มานะครับ ก็กด up ไปเลยเนาะปึ๊บ ดูสิเปลี่ยนการโจมตีเป็นยังไงนะครับ โอ้ เป็นการพุ่งไปโจมตีนะครับ เดี๋ยวดู damage เนาะ ฮะฮิตเดียวเหรอ ฮิตเดียวนะครับฮิตเดียวนะครับ เหมือนเป็นการแบบกระโดดขึ้นไปชาร์จ แล้วก็ ตีลงมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ damage 64,000นะครับ cooldown 4.9นะครับได้ part กับ speed ถือว่าน้อยมากเลยนะ ระยะ 27 นะครับ ก็ไม่ได้แย่เนาะโอเคครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปครับปึ๊บ ขั้นที่ 4 ไม่มีอะไร ขั้นที่ 5 นะครับได้เพิ่มขึ้นเป็น130,000นะ cooldown ลดลงเหลือ 4.5 นะครับโคตรน้อยนะ ปึ๊บ ผมบอกเลยอัพถึงขั้นเนี้ย เล่นแบบว่ากันตัวพื้นสบายมากนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ตีแอร์เนาะ เนี่ยอัพถึงขั้นเนี้ย สบายมากครับ damage มัน130,000ตี 4.5 วิเนี่ยมันรีด DPS ได้ไวมากเลยนะ เฮ้ยผมเอาอัพมันต่อครับปึ๊บ อัพขั้นที่6นะครับเราจะได้เป็นท่า Assault Lane เนาะ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีกันนะครับ damage เพิ่มขึ้นมา 3,000 ใช่ไหม 3,000 เองนะ แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 6.7 นะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ เปลี่ยนการโจมตีเป็น Full AOE นะครับ ตีกี่ฮิต น่าจะหลายฮิตแหละ เพราะว่าสายฟ้าที่มันออกมาแม่งหลายฮิต ดูครับ ปึ้ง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  น่าจะ3เนาะ น่าจะ3ฮิตนะครับ มันลงแบบตึงตึงตึงอ่ะ โอเคครับผมโอเคขั้นต่อไปนะครับ cooldown ลดลงทำไมเพิ่มขึ้นเป็น190,000นะครับ ปึ๊บ แล้วอัปเกรดสุดท้ายนะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage เป็น240,000นะครับ cooldown เหลือ6วิระยะ 35.9 ครับปึ๊บ หมดแล้วเนาะ ก็ค่าของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 118,000 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวละครนะครับวางได้3ตัวนะครับ นี่เนาะ ก็เหมาะกับอะไรก็ unique แหละครับตัวนี้นะครับบอกกับ unique ผมบอกเลยนะครับว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับตัวนี้เก่งมากๆนะ มันเก่งตรงที่ว่า เนี่ยคุณได้ part มาเป็น God Speed อ่ะ มันตีพอๆกับเอสคานอเลยนะ เหมือนเป็นเอสคานอเวอร์ชันอัปเกรดนะครับสำหรับผมนะครับแต่ระยะน่าจะสู้เอสคานอไม่ได้นะครับเอสคานอระยะมัน ติด passive เร่งระยะนะครับทำให้มันสู้เอสคานอไม่ได้เรื่องระยะ แต่ผมบอกเลยเรื่อง damage เรื่องการโจมตีเนี่ย ผมว่ามันเก่งกว่าเอสคานอแล้วนะตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็น meta แทนเอสคานอนะนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ว่ามันคนละธาตุไง เอสคานอมันเป็นธาตุไฟเนาะแต่นี่มันเป็นธาตุโรส เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมนะครับให้มันเป็น meta แทนเทนเงินอูซุยนะครับ เพราะอูซุยมันตี damage ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับอัพ full buff แล้วเนี่ย แต่ว่าอูซุยจะแพ้เรื่อง cooldown นะครับ อูซุยแพ้เรื่อง cooldown กับระยะนะครับอูซุย cooldown ประมาณ 10 ถึง 11 วินะครับแล้วก็ระยะประมาณ 30 ต้นๆนะครับตัวนี้ ได้ part God Speed มาก็ตี 6 วิแล้วนะน้อยมากแล้วก็ ถ้าไม่มี God Speed ก็ประมาณ 7 กว่าๆเนาะ แล้วก็ระยะนี้ก็ 35 นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าตัวมันเก่งมากนะครับ ที่ตัวมันเก่งขนาดนี้นะครับที่อีเวนต์นี้มันดูก่อยๆเพราะว่ามันมีทางด้านของโกคูกับเบจิต้าที่มันฟิวชั่นเข้ามาเนาะ มันทำให้ตัวนี้มันดูด้อยลงไปนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่มีแล้วก็เก็บมันไว้นะครับหรือใครที่ได้ buff unique มาก็เล่นมันไปเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าตัวมันเก่งมากมันตีแอร์ด้วยนะนี่ มันตีแอร์ได้ด้วยนะครับมันเลยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับค่าอัพก็ ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าเรามี buff อะไรเนี่ยโอชิแล้วเนี่ยมันก็จะลดตังค์ลงมาเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ buff โอชิให้ดูกันครับ อ่ะ นี่ 280,000เดี๋ยวเราทำการ buff กีฟีครับ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู damage ที่มันทำได้นะครับ buff กีฟีเรียบร้อย damage 520,000ครับแล้วทำการ buff เวทให้มันนะครับ ปึ๊บ นี่ 770,000บอกได้เลยนะครับว่า 770,000เยอะมากนะครับสำหรับการได้ buff 100นะครับ ถ้าคุณคิดคุณวาง3ตัวนะครับ เอาไปลง Weekly Tournament หรือ